Sanonut tervetuloa täällä on hyvä luonnolla lääkettä. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายแมวมาที่ร้านขายยา จะเป็นร้านLife Daily Wellness เป็นร้านสุขภาพอะเนาะ เป็นร้านขายยาสุขภาพนะคะ เป็นสมุนไพร แล้วก็ยายแมวมาซื้อยาแก้ไอ Se on hyvä yskänlääkettä täällä. เนี่ย นี่ชื่อร้านเขา นี่คือชื่อร้านเขานะคะ เพื่อนๆ มาได้เลย โอ้โห เป็นอะไรที่ Amazing มากๆ เนาะ เราหาวิตามิน หาอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ มีทุกอย่างเลย ซิงค์สังกะสีอะไรมีหมดนะคะ มีซันวิส มีกระเพาะ รักษากระเพาะ วิตามิน มีทุกอย่างเลยค่ะ เป็นสกัดจากธรรมชาติ เนี่ย เป็นกลุ่มออร์แกนิกเนาะ Sanoo organic เนาะ Se on sama organic. วิตามิน B12 วิตามินซี โอ้ย มีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ดูสิ วันนี้มาเดินมาซื้อยาแก้ไอเขาก็เลยเดินเข้ามา โอ้โห วิตามินดี D วิตามิน täällä ทุกอย่างเลยค่ะ อยู่ในอักเซลี เป็นร้านยาออร์แกนิกอยู่ในอักเซลีนะคะ โอ้โห เดินเข้ามาเพิ่งรู้ว่านี่มี นี่ มีทุกอย่างเลย โอ้โห ของชอบยายแมว นี่ วิตามิน ซื้อเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็สกัดจากผลไม้ฟินแลนด์ สารสกัดจากออร์แกนิก ทุกอย่างเลยค่ะ สุขภาพทั้งหมดเลย โอเมก้า นี่ kaikki. โอ้ Tyynäri, onko tämä tyynäri? Joo. On, on. Hapan hyvä tämä. โอเมก้าจากอันนี้ Musta marja. อุ้ย Hieno, kaikki täällä. Tervetuloa. ยินดีนะคะ เชิญค่ะ ยาแก้ไอ เมื่อกี้ซื้อยาแก้ไออยู่ตรงนั้น <laughs> Yskänlääke, hyvä yskänlääkettä. โอ้ มีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆ เชิญค่ะ ที่นี่มีทุกอย่างออร์แกนิก Tämä on organic. Hiukset เส้นผม บำรุงเส้นผมค่ะ บำรุงเส้นผมมีหมดเลย ที่นี่เป็นออร์แกนิกนะคะ ออร์แกนิก Se on hyvä ihan, minä etsin täällä. Joo, ja inkiväri.
แต่มาข้าวกล้องนี่ เซซามีนมี นี่ยายแมวหาเห็นแล้ว มี งาจาก ธรรมชาติออร์แกนิกเลยนะคะ อันนี้จะเป็น ขิงเชื่อมอะเนาะ ขิงเชื่อม Inkivääri ปลา ใส่น้ำตาลธรรมชาตินะคะ เขาก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงอะไรแบบบ้านเราเลยเนาะ นี่ Herkullista อร่อย นี่ขิงทั้งนั้นเลยค่ะตระกูลขิง Inkivääri หมดเลย ข้าวกล้องสวยมาก ดูข้าวกล้องเขาสิคะ ข้าวกล้องน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆดู โอ้ยเม็ดงามงามดูจ้ะ ข้าวกล้องก็น่าซื้อเนาะ พี่ยายแมวจะเอาข้าวกล้องไปด้วย ข้าวกล้องน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆดู ข้าวกล้องสวยๆเม็ดสวยมากเลย โอ้ย นี่สุขภาพหมดเลยค่ะ Terve ทุกอย่างสุขภาพหมดเลย5 ยูโร 90ข้าวกล้อง8 ยูโร 90อันนี้เป็นน้ำ มะเขือเทศ น้ำสับปะรด น้ำแครอท แล้วก็บีทรูท ทุกอย่างนี่เป็น เหมือนเราไปเที่ยววังน้ำเขียวอะเนาะ น่ะน้ำมันมะพร้าวก็มีค่ะ นั่นเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ นี่ตระกูลน้ำมันมะพร้าวอยู่นี่โอ้ยวันนี้ยายแมวปวดเข่า นี่ตระกูลน้ำมันมะพร้าว สกัดเย็นทั้งหลายมีหมดเลย มาเลยค่ะที่นี่ โอ้ยครบเลยค่ะ ยายแมวพาเที่ยวร้านออร์แกนิกค่ะวันนี้เพื่อนๆ หาเห็นแล้วเซซามีนต้าล่ะ ต้องมาซื้อเซซามีนนี่ เนี่ยเอาไปคั่วกินกับอาหารเช้ากินกับได้ทุกอย่างเลยค่ะนี่งา แบบธรรมชาติหมดเลยเม็ดสำหรับสูงวัยทั้งหลายเนี่ย นี่อาหารสูงวัยทั้งหลาย อาหารผู้สูงอายุทั้งหลายมาเลยนะคะ เชิญค่ะ โอ้โหชานี่ตระกูลชาค่ะ นี่ตระกูลชานะคะ จะกินอะไรล่ะคะ จะดื่มชาอย่างไหนดี Hieno paljon hienoa täällä Classic Immune โอ้โหมีทุกอย่าง Ricola sweet chili พริกหวาน โอ้ยมีทุกอย่างดีท็อก ชาดีท็อกด้วยนะคะ ชาดีท็อกก็มี โอ้ย hieno hieno Paljon hieno Hieno แปลว่า สุดยอดเลยค่ะหรูหราสุดยอด คือว่าดีต่อใจ Joulu ชาช่วงคริสต์มาสก็มี Joulu โอ้โห Talven ชาฤดูหนาวอุ้ยน่ารักมากมีหมดเลยค่ะ เพื่อนๆมาชมได้เลยนะคะที่นี่ โอ้โห อยู่ในเนี่ยค่ะ อยู่ใน Akseli Mikkeli นะคะ อยู่ในห้าง Akseli Mikkeli ขึ้นมาใกล้ๆบันไดก็เห็นแล้วค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก ชา พี่ยายแมวจะเอาชานี้ไปสักถุง ตาลวิน สวยเนาะ น่ารักมากเลยอ่ะ 290 โอ้ยยายแมวชอบ บ๊ายบายนะคะ จากกันไปนะคะ สวัสดีค่ะ